สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกพิกุลนะคะ สวยงามทำง่ายเหมาะมากสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูโดยใช้ริบบิ้นเป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ปาจะเลือกใช้สีที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นงานที่เป็นตัวโชว์ตรงนี้นะคะ ปาจะใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะลวดลายแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ สิบ เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งนะคะ ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ค่ะ อย่างที่ปาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ริบบิ้นในการใช้ตรงนี้นะคะ ปาจะเลือกใช้สีที่แตกต่างกันออกไป เพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นนะคะ เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านในออกมาด้านนอกค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของกลีบแรกก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สอง หมุนเหรียญไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วพลิกปลายเส้นหงายขึ้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบนอีกเหมือนเดิม แล้วก็สอดจากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ทั้งสองกลีบค่ะ ต่อไปเส้นที่สาม หมุนเหรียญไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิม ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ เหมือนสองกลีบที่ผ่านมาเลยค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันจนกว่าจะครบทั้งสี่เส้นค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ และต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายในการทำรอบนี้นะคะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำกลีบในชุดที่สองในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นนะคะ จับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วก็ ให้ปลายเส้นชี้มาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน โดยการสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตปลายเส้นนะคะ จะโผล่เข้าไปด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งมาทางด้านขวาตามแนวเส้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบนอีกเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ไปด้านล่างนะคะ เราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบน ก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนสองกลีบที่ผ่านมาค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของปลายริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ปลายเส้นเขาจะโผล่เข้าไปด้านในกลีบ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ช่วยดึงออกมาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่กลีบในชุดที่สองแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นของทุกมุม เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ทั้งสี่มุมนะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ